สวัสดีครับ มารับชมพระชุดของหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับสำหรับชุดแรกนะครับ องค์แรกก็จะเป็นพิมพ์เศียรโตนะครับ ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ องค์นี้ก็พิมพ์ได้คมชัดนะครับ มีความสวยงามนะครับ ทาบอนทองทั้งองค์นะครับ ทั้งด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังขององค์พระนะครับ ชมใกล้ๆกันครับ จะสังเกตเห็นบรอนซ์นะครับที่ยังเหลืออยู่นะครับทางด้านหน้าขององค์พระนะครับ องค์นี้ใบหน้าคมชัดครับ มาชมอีกองค์นะครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์เศียรโตเช่นเดียวกันนะครับ ทาบอนทองทั้งองค์นะครับ ชมด้านหน้าของพระครับ ด้านข้าง ด้านหลังของพระนะครับ มีความเก่าเป็นธรรมชาตินะครับ พระชุดนี้เป็นพระพื้นที่นะครับ เก็บมาหลายสิบปีนะครับ ชมอีกองค์นะครับ องค์นี้ก็เป็นเศียรโตนะครับ องค์นี้จะมีมวลสารนะครับ ที่เป็นเม็ดๆนะครับ ฝังอยู่ในเนื้อขององค์พระ ทาบอลทั้งองค์นะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังองค์พระชมชุดต่อไปนะครับ ชุดต่อไปก็จะเป็นพิมพ์เศียรเล็กนะครับ เศียรเล็กทาบรอนทั้งองค์นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันห้านะครับของหลวงปู่ทิม ซึ่งเป็นยันเอกลักษณ์ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ชมพิมพ์เศียรเล็กอีกองค์นะครับ ก็จะเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ องค์นี้สภาพยังสวยงามอยู่นะครับ ยังเดิมๆ กดพิมพ์ได้คมชัดนะครับ ด้านข้างองค์พระนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังยันห้านะครับ มาชมใกล้ๆกันครับ องค์ต่อไปนะครับจะเป็นพระศิวลีนะครับของหลวงปู่ทิม ซึ่งพระศิวลีก็ค่อนข้างจะพบเห็นค่อนข้างยากนะครับ สร้างจำนวนน้อย องค์นี้ทาบรอนทั้งองค์นะครับ สภาพเก่าเก็บเดิมๆนะครับ ด้านหลังองค์พระ มีความเก่าโดยธรรมชาตินะครับ ชุดต่อไปนะครับ ก็จะเป็นชุดขุนแผนนะครับ พิมพ์ใหญ่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่องค์นี้เนื้อขาวนะครับ เนื้อขาวถือว่าเป็นเนื้อที่ค่อนข้างหายากพบเจอน้อยนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ องค์นี้ฝังด้านหลังสองตะกรุดนะครับ เป็นตะกรุดคู่นะครับ มาชมใกล้ๆกันครับ เนื้อพระมีความเก่านะครับ ชมด้านข้าง ด้านหน้านะครับ ชมองค์ต่อไปนะครับ องค์นี้ก็เป็นเนื้อขาวเช่นเดียวกันนะครับ องค์นี้จะเป็น องค์พิเศษนะครับ มีโค้ดเลขเก้านะครับ เก้าตัวด้วยกันที่องค์พระนะครับ ถือว่าเป็นชุดพิเศษชุดกรรมการนะครับ ชมด้านข้างนะครับ ด้านหลังก็เป็นตะกรุดคู่นะครับ ด้านหลังก็จะ มีโค้ดนะครับ เลขสามนะครับ ซึ่งชุดนี้เป็นชุดกรรมการชุดพิเศษนะครับ ส่วนองค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปก็จะเป็นขุนแผนเหมือนกันนะครับ ทาบอลสีทองนะครับ สภาพเดิมนะครับ ตะกรุดมหาปราบนะครับ มาชมใกล้ๆกันครับ องค์ต่อไปก็เป็นขุนแผนผงพรายกุมารเช่นเดียวกันนะครับ องค์นี้ตอกโค้ดศาลานะครับ จำนวนสองโค้ดนะครับที่ด้าน ข้าง ศีรษะขององค์พระนะครับ โค้ดศาลาก็จะเป็นหนึ่งในโค้ดหลักที่ใช้ในพระเครื่องสายหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่นะครับ ข้างหลังเป็นตะกรุดมหาปราบนะครับ ทาบอลทองทั้งองค์นะครับองค์นี้ ชมองค์ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นขุนแผนผงพรายกุมารนะครับองค์นี้เนื้อเหลืองนะครับ เนื้อว่านดอกทองนะครับองค์นี้ ด้านหลังก็เป็นตะกรุดสอง อันนะครับแล้วก็โค้ดเลขสามนะครับ ชมชัดๆกันครับ มีความเก่าตามธรรมชาตินะครับสภาพเดิมๆ มาชมอีกองค์ครับ องค์นี้ก็ขุนแผนผงพรายกุมารนะครับ พิมพ์ใหญ่ ทาบอลทองทั้งองค์นะครับด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังของพระนะครับก็จะมีตะกรุดสองตะกรุดนะครับ เจ้าของเดิมก็เป็นคนในพื้นที่นะครับ เก็บมาหลายสิบปีนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์นี้เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ ทาบอลทองทั้งองค์นะครับจะยังเห็น บอลทองที่ยังเหลืออยู่ที่องค์พระนะครับ ด้านข้างด้านหลัง หลังตะกรุดมหาปราบนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ชมองค์สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นขุนแผนผงพรายกุมารพิมพ์ใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ บอลทองทั้งองค์นะครับ ตรงนี้หลังฝังตะกรุดมหาปราบนะครับมีความสมบูรณ์นะครับ สภาพเดิมๆครับ